ครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ของ Tum Gofo ทุกคนนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ของอ่า สอหนองปะตองทุกคน
ทำไมไอ้ขวดมันไม่แตกวะพ่อพ่อ
ก็วันนี้ก็จะ มีงานปีใหม่ที่สอหนองปะตองนะครับ ก็กินฉลองซุ้มกันหน่อย
น้ำจิ้มอร่อยเนี่ยไม่ต้องราดหรอก
นะครับ ตอนนี้ก็เอาไก่อบขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวไก่กัน นะครับ เป็นไงครับ สสีก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย อ๋อเอ่อทาน้ำผึ้งครับทาน้ำผึ้งเออ ครับ อืม ครับก็กับข้าวก็หมดไปหลายอย่างแล้วเนาะ พอดีเพิ่งมา
ยังมี กุ้งย่างปลาหมึกย่างอีกครับ วันนี้
พอละ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม อ่า เดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นกันนะครับ ไปย่างกุ้ง นะครับ ย่างกุ้งใช่ไหม
ย่างกุ้งย่างหมึก
โอเคโอเคย่างกุ้งเนาะไปญี่ปุ่นก่อนไปย่างกุ้ง นี่นะครับ เจ๊สวยสุดสวย
อืม
นะครับ ก็คือเจ๊เขาชื่อสวยด้วย แล้วเจ๊เขาก็สวยด้วย
น่า
น่ารักที่สุดอะคนเนี้ย จริง โสดนะครับ โสดโสดคนเนี้ยโสด
บอกโสด
โสดผัวหวง
โสดเลยโสดเลยโสดข้ามปี
<laughs>
เดี๋ยวเขาถามว่ากุ้งอะไรเนี่ยกุ้งไอ้กุ้งฝอยแล้วกุ้ง
กุ้งทำไมมันโลตัวนิดเดียวเองโลละสองร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเขาถามว่ากุ้งฝอยแล้วกุ้งอะไรเนี่ย
ฮะ
แค่นี้ก็กินพอแล้วล่ะ
ไม่ใช่กุ้งฝอยครับ กุ้งตาย กุ้งบวชชีเห็นป่ะขาวตัวขาวขาวเห็นไหมนะ กุ้งบวชชี
ไม่ถูกหวยว่าจะซื้อกุ้งถ้าถูกหวยจะซื้อกุ้งมังกรมานี่ไม่ถูกหวยเลยไอ้กุ้ง
ก็เลยซื้อมังกรทองมากลมหนึ่งแล้วก็ซื้อเอ่อกุ้งแห้งมาสองถุง
ใช่
กุ้งมังกร
ใช่
โอเค <laughs>
เอามีดมา เอามีดมาไอ้นี่สิไอ้ไอ้อะไรนะ
เอ๊ะมีดแล้วอ้ายกลัวมีด <laughs>
การกินกุ้งมันต้องกินทั้งเปลือก
ปีปีใหม่แล้วไม่ทะเลาะกันนะเว้ย ห้ามทะเลาะกัน
เจ๊เจ๊บอกใครครับ
นู่น
เจ๊อ๋อเจ๊เจ๊บอกคนนู้นเนาะ เอ้ยเจ๊แต่แอลแอลกอฮอล์เข้าคอแล้วอะไรก็ฉุดไม่อยู่
ต้องใจเย็น ถ้าไม่ใจเย็นโดนเพราะกูกินด้วยวันเนี้ย
คำคำสัญญาอะไรลืมกันหมดแล้ว
<laughs>
กูไม่มีหรอกกู ปีประครอบหัวกูที่ทำทำอะไรฉันไม่ได้หรอกใช่ไหมอาจารย์ตุ๊ก
โอ้ยเจ๊เอาเอาปี๊บอะมามาดาดเตาก่อนแล้วค่อยเอาไปครอบ
เออเออ
<laughs> เอาให้หูดับเลย <laughs>
เดี๋ยวฉันชิมหนังก่อนว่ามันอร่อย ชิมก่อน
โอ้กินภาพยนตร์ไก่ก่อนด้วย
มันอร่อยขนาดไหน เฮ้ยมาได้ด้วยเว้ย
ขอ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 ท่าที่อร่อยที่สุดหน่อย
โอ้ยแซ่บเวอร์
อืมมา ต้องถ่าย ไหนโชว์โชว์เจ๊เจ๊เจ๊จ๋าเชิญมาทางนี้หน่อย
ว่า
หอมหอมหอมแก้มพี่ชาติหน่อยหอมแก้มหน่อย
เฮ้ย
ไม่คงไม่ไม่อ่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ เออไม่เป็นไรหรอกหอมหอมหน่อยหอมโชว์หน่อย นี่ครับรักกันรักกัน
สุขสันต์ปีใหม่
อ่าให้ให้พรน้องๆ เอฟ ซี นะครับ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะครับ
แล้วก็ฝากช่องด้วยฝากช่องฝากฝากซุ้มด้วย
ฝากช่อง Tum Gofo ด้วยนะครับ โปรดติดตาม
ฝาก
ตอนต่อไป
ฝากซุ้มซุ้มซุ้ม
คลิปหน้า
ซุ้มซุ้มซุ้ม
ตุ้มไก่
สอนน้อง
สอนอบตนะครับ เราจะมีดีๆกว่านี้อีกเยอะ
ก็ติดตามเล่นติดตาม อะไร ติด
โปรดติดตามด้วยนะครับตามดูช่อง Tum Gofo และตุ้มหนอดสอนอบตด้วยนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมรักทุกคนเหมือนเดิม
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ